เราจะไปไหนกันคะเนี่ย
นี่นี่นี่ค่ะทุกคนไป
สะพานสตึกชุมพลบุรีค่ะ
ไปสะพานไปสะพาน
สะพานกันนะคะ น้ำเต็มพอดี
อุ๊ยน้ำก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ สะพาน
ไหนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ โอเค
หันหาเจ้าของ นี่ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่ลับที่ไม่มีใครรู้ มาลงจ้ะ ทางมาที่ตะแลกตะแลก ป่าต้นสน สถานที่ลับ น่าทำคาเฟ่
นี่ทำตรงนี้เหรอเอาไม้นั่งไม้ไหม
ใช่
แล้วก็เอาบัวมาลงไหม
ดูสิท่านผู้ชมน่านั่งมากเลย
เนี่ย
เหมือนอยู่ภาคเหนือ แต่เราไม่ได้ไปภาคเหนือนะคะ เราอยู่ภาคอีสานสุรินทร์ถิ่นสุรา
เนี่ย
ป่าต้นสน ไหน
เฮ็ดจังไดจังสิได้วะ
ต้นเล็กๆ
ใช่ไหม
มันเกิดก็เหงามันเด้เธอ
นะ
แม่น
เออว่ะ
สวยจ้า
เหมือนปูพรมเลยแหม
อ่ะพาทัวร์เด็กหญิงอุ้มพาทัวร์
เนี่ยอุ้ยเสียดายเลย
เป็นปุ๋ยเนาะ
เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนี่ยเป็นเหมือนปูพรมอ่ะไม่ต้องเอาเสือเอาอะไรมาเลยอะนั่งได้เลยก้าวซาซ่า
เรามาเที่ยวคนเดียว ดู พี่สาวตั้งกล้องถ่ายรูปเองจ้า ถ่ายเองนักเลงพอ ตรงนี้จ้า ป่าสน สวยมาก แนะนำให้มาถ่ายนะคะ เป็นสถานที่ถ่ายรูปลับๆของออยและอุ้มค่ะ เนี่ย กำลังตั้งกล้องถ่ายอยู่เลยจ้า ดูเขาเก๊กค่ะ ยิ้มชีด จ๊ะเอ๋ เขาแต่งหน้ามาเพราะการนี้โดยเฉพาะนะคะ รูปตัวเอง หน้าเหงาหงอย เรียนกับยากไปนี่